สวัสดีครับ พบกับ The Best ทีเด็ดบอลนะฮะวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะที่ 20 สิงหาคม 2565 นะครับ สรุปทีเด็ดเมื่อวานที่ให้ไปนะครับ เมื่อวานนี้เนี่ยให้ไป 3 คู่นะครับ คู่แรกนะครับเป็นฟุตบอล บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ กลัดบัคพบกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินคู่นี้ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรท 2 ลูกครึ่งควบ 3 หรือว่า 3 ลูกนะจบไปที่ 1-0 ก็ตายเต็มนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับเป็นฟุตบอล เซบีย่าพบกับ ไอบอลลาลิกาสเปนนะเซบีย่าพบกับเรอัลบายาโดลิดนะครับคู่นี้ก็ให้อยู่ ต่ำเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งก็จบไปที่ 1-1 กินเต็มนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายคู่ ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับลียงพบกับทัวร์นะคู่นี้ให้อยู่ต่อลียงในเรท1ลูกครึ่งนะครับก็จบไปที่ 4-1 กินเต็มนะครับก็ถือว่าจบกำไรอยู่นะเมื่อวานนี้นะครับส่วน VIP เมื่อวานที่ให้ไปเนี่ยเป็น ฟุตบอลเดนมาร์กซูเปอร์ลีกนะครับ ลิงบี้พบกับโคเปนเฮเกนคู่นี้ให้อยู่ต่ำเต็มเกมในเรท3ลูกก็ จบไปที่ 0-3 ก็ยกไปนะเสมอนะก็ถือว่าไม่ได้ไม่เสียนะครับสำหรับ VIP นะครับ ส่วนใครนะครับที่อยากเข้ากลุ่ม VIP นะทีเด็ดฟุตบอลนะภายในกลุ่มก็มีเซียนนำหลายท่านเลยนะครับ แล้วก็ ทางนี้ทางนั้นมีบอลสดให้ด้วยนะบอลสดบอลสเต็ปหรือว่าVIP นะบอลเต็งเดี่ยวยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะกับกลุ่ม VIP นะใครที่ยังไม่เคยเข้ากลุ่ม หรือว่ายังไม่มีกลุ่มนะครับแอดไลน์ The Best มาได้เลยนะ บวกทุกวันอย่างแน่นอนนะครับภายในกลุ่มนี้นะพูดคุยกันได้นะครับอ่ะวันนี้ก็ วันเสาร์นะครับ วันนี้ก็เปิดลีกกันเยอะเลย 5 ลีกใหญ่นะครับ อังกฤษบุนเดสลีกากันโชแล้วก็สเปนนะแล้วก็มีลีกเอิงด้วยนะครับ วันนี้คัดมา 3 คู่นะครับไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่าแล้วกันนะ เป็นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับเลสเตอร์นะพบกับเซาท์แฮมป์ตันคู่นี้เนี่ยเตะในเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ เลยเป็นมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์เนี่ยต่อในเรทครึ่งลูกนะสกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้เลยละกันนะ5นัดหลังสุดนะครับของคู่นี้ที่เจอกันเป็นเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์ที่เก็บชัยไปได้ 3 และเสมอไป 2 โดยรวมแล้วก็ยังไม่เคยแพ้ให้กับเซาท์แฮมป์ตันเลยนะแม้แต่นัดเดียวนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนเลยแล้วกันนะ5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างเลสเตอร์เนี่ยเก็บชัยไปได้ 3 และเสมอไป 1 แพ้ไป 1 นะครับ ซึ่ง2 นัดลีกที่เปิดมาก็เก็บแต้มได้แต้มเดียวเองนะเสมอกับเบรนท์ฟอร์ดแล้วก็บุกไปแพ้อาร์เซนอลนะครับก็ถือว่า กองหน้ายังยิงได้อยู่นะแต่กองหลังนี่รั่วมากเลยนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันเนี่ย5นัดหลังสุดเก็บชัยไปได้ 1 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับ นี่ก็ผลงานแย่เหมือนกันเลยนะ2นัดเปิดลีกก็เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไป 1 นะบุกไปแพ้ให้กับสเปอร์มา 4-1 นะ ซึ่งผลงานโดยรวมมันก็หลังรั่วทั้งคู่เลยนะครับ ในวันนี้เป็นนัดที่ 3 ของทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็คาดว่าวันนี้เนี่ยเลสเตอร์น่าจะเก็บแต้มไปได้นะ คู่แรกนะครับให้อยู่ต่อเลสเตอร์ซิตี้ในเรทครึ่งลูกแล้วกันนะครับ ส่วนคู่ที่ 2 เป็น ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกันนะครับ บอร์นมัธพบกับอาร์เซนอลนะ คู่นี้ก็เตะในเวลา 5 ทุ่มครึ่งนะ เลยไปมาที่ทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยบุกไปต่อที่เรท1ลูกควบครึ่งนะครับ แล้วก็สูงเต็มเกมเนี่ยในเรท2ลูกครึ่งควบ3นะ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้กันเลยดีกว่านะครับ 5 นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลที่ชนะไป 4 และเสมอไป 1 นะ ซึ่งผลงานโดยรวมแล้วก็ถือว่าเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะสำหรับอาร์เซนอลนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยของเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธเนี่ยเก็บชัยไปได้ 1 และแพ้เป็นเก็บชัยไปได้ 1 และแพ้ไปถึง 4 นะครับ โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะ หากดูนัดเปิดลีกมาเนี่ยเปิดบ้านชนะแอสตันมา 2-0 แล้วก็บุกไปแพ้แมนซิตี้ไป 0-4 นะครับ ก็ถือว่า แพ้ทีมอย่างแมนซิตี้ก็ไม่ได้น่าเกลียดสักเท่าไหร่นะ ส่วนทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลเนี่ยฟอร์มดีมากๆเลยนะครับ 5 นัดหลังสุดเก็บชัยมาได้ทั้งหมด 5 นัดเลยนะ แล้วก็ เสียประตูน้อยมากนะครับ กองหน้าก็คมด้วยนะ วันนี้เนี่ยดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาคาดว่าอาร์เซนอลวันนี้ก็น่าจะบุกมาเก็บแต้มไปได้เหมือนกันนะครับ คู่ที่ 2 ให้อยู่ต่ออาร์เซนอลนะฮะในเรท1ลูกหรือว่า 1 ลูกควบครึ่งแล้วกันเนาะ ส่วนคู่ที่ 3 คู่สุดท้ายนะครับเป็นบอลลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโมนาโกพบกับลองนะคู่นี้ก็เตะในเวลา 4 ทุ่มตรง เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างโมนาโกนะต่อในเรทครึ่งลูกควบ1แล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ไปดูผลงานของคู่นี้กันเลยดีกว่านะ 5 นัดหลังสุดนะครับคู่นี้ที่เจอกันก็เป็นเจ้าบ้านอย่างโมนาโกที่เก็บชัยไปได้1เสมอไป2แล้วก็แพ้ไปถึง2นะครับซึ่งผลงานโดยรวมแล้วคู่นี้เนี่ย เหมือนจะเป็นบอลแพ้ทางกันนะสำหรับโมนาโกนะครับสู้ลองไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะ5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างโมนาโกเนี่ยเก็บชัยไปได้1เสมอไป3แล้วก็แพ้เป็น1นะครับซึ่งผลงานโดยรวมแล้วก็ถือว่า ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะสำหรับโมนาโกนะครับ ส่วนทีมเยือนอย่างลองนะ5นัดหลังสุดเก็บชัยไปได้3เสมอไป2นะครับโดยรวมแล้วก็ผลงานใช้ได้อยู่นะสำหรับทีมเยือนนะครับ นัดนี้เนี่ยเป็นนัดที่3ของทั้งคู่นะแล้วก็แต้มเท่ากันนะครับแต่เป็นโมนาโกที่ถือว่าเปิดบ้านต่อในครึ่งลูกควบหนึ่งก็คิดว่าคู่นี้เนี่ยน่าจะจบที่สกอร์สูงนะครับ คู่ที่3ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งควบ3ละกันเนาะ สรุปทีเด็ด3คู่นะครับบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ2คู่เลยนะคู่แรกนะเลสเตอร์ซิตี้พบกับเซาแธมป์ตันคู่นี้ให้อยู่ต่อเลสเตอร์ในเรท ครึ่งลูกนะครับแล้วก็คู่ที่2บอร์นมัธพบกับอาร์เซนอลคู่นี้ให้อยู่ต่ออาร์เซนอลในเรท1ลูกแล้วกันเนาะส่วนคู่ที่3คู่สุดท้ายลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับโมนาโกพบกับลองคู่นี้ให้อยู่สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งควบ3นะครับ ก่อนจะลากันไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ก็แอดไลน์ The Best ตามที่ปักไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ